เอาวันนี้นะคะเราจะมาบันทึกรายชื่อพนักงานค่ะ อันดับแรกไปที่ฐานข้อมูลค่ะ แล้วก็ไปที่เพิ่มและแก้ไขประวัติพนักงานนะคะ แล้วก็มาเลือกที่ F3 ค่ะ แล้วก็รหัสพนักงานเป็น 01 ค่ะ คำนำหน้านามนะคะเป็นนางสาวค่ะ แล้วก็ชื่อสกุลพนักงานนะคะ เป็นสุขใจเก่งมากค่ะ แล้วก็เพศเปลี่ยนเป็น F นะคะ แล้วก็มาหน้าที่ 2 ค่ะ ที่อยู่นะคะ เขตลาดพร้าวค่ะ อำเภอค่ะ จังหวัดนะคะ กรุงเทพค่ะ กทมค่ะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะ 10250 ค่ะ แล้วก็วันเริ่มทำงานนะคะ มาที่ 3 นะคะ หน่วยงานสังกัดนะคะ วันเริ่มทำงานก็จะเป็น 01/01/2557 ค่ะ แล้วก็เงินเดือนนะคะ เงินเดือน 50,000 บาทค่ะ แล้วก็มาที่ธนาคารนะคะ เป็น TBAN ค่ะ แล้วก็มาที่สาขานะคะ เป็นพระราม 7 ค่ะ สาขารามเฉยๆนะคะ แล้วก็เลขที่บัญชีเงินฝากนะคะ 250-2-04 ตัวแล้วก็ 1 ค่ะ -1 ค่ะ แล้วก็มาหน้าที่ 4 นะคะ เลขบัตรประชาชนนะคะ เป็น 1234567890123 ค่ะ แล้วก็กด F10 ได้เลยค่ะ แล้วก็มารหัสที่ 2 นะคะ รหัสพนักงาน 02 ค่ะ คำนำหน้านายนะคะ ชื่อสกุลเป็นดีจริงแน่นอนค่ะ แล้วก็มาหน้าที่2นะคะ เขตเป็นสะพานสูงค่ะ จังหวัดกทมนะคะ แล้วก็มารหัสไปรษณีย์ค่ะ 10240 ค่ะ แล้วก็มาที่หน้าที่3นะคะ วันที่เริ่มทำงานนะคะ 01/02/2558 ค่ะ โทษนะคะ มาที่แผนกก่อนนะคะ มาที่แผนกนะคะ เป็น 01 ค่ะ แล้วก็เงินเดือนนะคะ 15,000 ค่ะ แล้วก็มาที่ธนาคารนะคะ เป็น TBAN ค่ะ จะเป็นธนชาตนะคะ แล้วก็สาขาธนาคารนะคะ รามค่ะ เลขที่บัญชีเงินฝากนะคะ 250 ค่ะ -2 ค่ะ 04 ตัวแล้วก็ 2 ค่ะ ขีด 2 นะคะ กลุ่มพนักงาน แล้วก็กด F10 ได้เลยค่ะ แล้วก็มาที่รหัส 03 นะคะ นางสาว คำนำหน้านามนางสาวนะคะ แล้วก็งามจริงดีพร้อมค่ะ ชื่อสกุลพนักงาน ก็มาที่หน้าที่2ค่ะ ที่เขตนะคะ เป็นราชเทวี กทมนะคะ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ก็ 10400 ค่ะ มาหน้าที่3เลยนะคะ มาที่วันที่เริ่มทำงานนะคะ 01/02/2558 ค่ะ แล้วก็เงินเดือนนะคะ 15,000 ค่ะ แล้วก็ธนาคารนะคะ เป็น TBAN ค่ะ แล้วก็มาที่สาขาค่ะ สาขารามค่ะ เลขที่บัญชีนะคะ 250-2 ค่ะ -03 04 ตัวแล้วก็ 3 ค่ะ แล้วก็-3 ค่ะ แล้วก็กดหน้าที่ 4 นะคะ เป็นเลขที่บัตรประชาชนเป็น 3456789012345 นะคะ กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ แล้วก็จะขึ้น 2 สำนักงานใหญ่นะคะ ไปแก้ไขค่ะ เป็นรหัสบัตรประชาชนนะคะ เป็น 23456789123 4 โทษนะคะ 2345678901234 แล้วมาหน้าที่ 6 นะคะ แล้วมาที่ประสบการณ์ทำงานนะคะ กด F8 ค่ะ เพื่อเพิ่มรายละเอียด กดประสบการณ์ทำงานค่ะ ชื่อบริษัทนะคะ เป็น smartbiz จำกัดค่ะ แล้วก็ตำแหน่งนะคะ พนักงานขายค่ะ วันเริ่มทำงานนะคะ 01 010157 ค่ะ ถึง 311257 ค่ะ แล้วก็เงินเดือน 13,000 นะคะ แล้วก็กด F10 ได้เลยค่ะ แล้วก็มา F10 อีกทีนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ กดออกได้เลยค่ะ